มาถึงเรื่องที่หลายๆคนรอคอยกับเบรกนี้เบรกที่สองของรายการ Movie Room
ตั้งใจเลยว่าภาพยนตร์เรื่องนี้จะพาแม่ไปดู
เพราะว่า
เพราะว่ามันเป็นหนังเก่ารีเมคแล้วรีเมคอีกนักแสดงที่เป็นคู่ขวัญกันเนี่ยก็ปรับผ่านมากี่ยุคกี่สมัยแล้วก็ไม่รู้
ใช่แต่ว่า
ล่า
ภาพยนตร์เรื่องนี้
ล่าสุดเนี่ยทำหนังรู้ไหมใครเป็นนางเอก
ใคร
จำได้ไหม อ่าเป็นทั้งนักร้องเป็นทั้งนางแบบ
นั่นก็คือ
ตองพระไมย
อืม
ล่าสุดเลยที่เป็นหนัง
ที่เป็นหนัง
เมื่อประมาณเกือบเกือบสิบปี
ค่ะแต่ครั้งนี้กลับมาครั้งนี้จากวันแรกที่
อ่า
casting นักแสดงถูกวิพากษ์วิจารณ์มากเลยว่าเอานางเอกหน้าฝรั่งมารับบทเป็น
พระเอกก็ ชื่อฝรั่งหน้าก็ออกฝรั่ง
อ๋อแล้วมารับบทแล้วมันจะได้ไหมมันจะเข้าถึงอารมณ์ไหม
เออ ซึ่งผมไม่เข้าใจผู้กำกับที่เป็นระดับเทพคนนี้ที่พอทำหนังมาตั้งหลายเรื่องอย่างจันดาราทั้งภาคหนึ่งภาคสองหนังอย่างอุโมงค์ผาเมือง
ค่ะ ใช
เออห่รือแม้กระทั่งแบบว่าหนังของอ่าอะไรนะที่แบบมีฉากเลิฟซีนของอ่าอนันดาเอออะไรเงี้ยมาเลยเว้ยไม่พูดดีกว่าหนังเรื่องนี้
อื ม เยอะมาก
นั่นคือหม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุลนั่นเองนะครับหม่อมน้อย
ใช่หม่อมน้อยนั่นเองกับเรื่องแผลเก่าซึ่งครั้งนี้จะมา
โอ้แผลเก่า
เล่าเรื่องความรักโรแมนติกดราม่าในเวอร์ชั่น เวอร์ชั่นของท่านเองเป็นแนวของท่านเองคือ
ใช่แล้ว
พูดถึงขวัญกับเรียมจากแผลเก่าเนี่ยทุกคนหลายๆคนเด็กยุคใหม่อาจจะไม่เคยแต่ว่าก็ต้องคับใครคับคาบ้างแหละว่าจะเป็นเรื่องราวความรักที่อมตะแต่สุดท้ายไม่ใช่รักอมตะนิรันดร์กาล่เหมือนคำสาบาน
อืม ใช ก็ เหมือนคำสาบานก็นิรันดร์การเพราะเขาก็จากไปอยู่ด้วยกันด้วยดี
อืม
เออหนุ่มสาวท้องทุ่งบางกะปิในยุคนั้นจะเป็นยังไงในปีเวอร์ชัน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คืออย่างพระเอกของเรานี่นะฮะชัยพลจูเลียนภูพาร์ทถ้าใครยังจำเพื่อนไอ้จันได้เนี่ยในจันดาราเนี่ยนะฮะเออหรือว่าใน
ฝากผลงานไว้อย่างยอดเยี่ยม
หรือในละครของ Exact เองในหลายเรื่อง
ใช่ค่ะกับนางเอกคนนี้ก็คือใหม่ดาวิกา
อ่า ดา ดาวิกา ดาวิกานี่นะฮะถ้าคนยังจำได้ในพ่อมาพระโขนงเธอก็ฮอตเป็นนางเอกร้อยล้านไปแล้ว
ถูกต้องค่ะแต่ภาพยนตร์เรื่องนี้ใครอาจจะเห็นหน้าตาฝรั่งของเธอนะไม่เลยปรับลุคมากมายอมพอกโคนทารองพื้นที่แบบ
เออ อย่า อย่างพระเอกพระเอกเรานี่ก็ทาตัวดำให้แบบสมกับเป็นลูกชาวนาคือ
ใช่แต่จริงๆสองคนนี้เป็นลูกลูกผู้ใหญ่บ้านนะคนหนึ่งเป็นลูกผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งเป็นลูกกำนันนะมันเป็นเรื่องราวความรักเหมือนโรมิโอกับจูเลียตอะที่คนสองตระกูลไม่ถูกกัน
คือ ใช่นะนะฮะอย่างผู้ใหญ่เขียนนี่นะก็เป็นพ่อของพระเอกรับบทโดยพงษ์พัฒน์วิชรบรรจงดูดาแต่ละคนดีอ่า
อืม
แล้วก็พ่อของนางเอกเนี่ยนะฮะก็คือศักราชเลิกดำรงกำนันเรืองคุณผู้ชายคนนี้ก็อยู่ในเรื่องจันดาราที่เป็นเจ้าขุนไง
ใช่
อืมฮึเนาะ
อ๋อและที่สำคัญยังมีนักแสดงสมทบเยอะมากไม่ว่าจะเป็นคุณสินใจ
เออสินใจก็โผล่มาเป็นคนที่ซื้อตัว นางเอกของเราไปเลี้ยงชุบตัวเป็นคนไฮโซในเมืองหลวงเออนะฮะไอ
อ๋อ เยอะ
เนื้อเรื่องนี้ไม่ต้องพูดมากเพราะรู้จักแผลเก่ากันหมดแล้วแต่ที่สำคัญหนึ่งเขาบอกว่าเป็นกระแสเหรอที่เอาดาราศิลปินอย่างเดอะสตาร์มากันพร้อมหน้าเลย
ใช่
เยอะเลยอย่างอ้นเดอะสตาร์นะฮะ
ใครอีก
ยังมีน้องสมายเดอะสตาร์เออมีตั้มมี
อ่ามันไม่ไม่แปลกเพราะว่าเขาก็ต้องอยากหาผลงานให้เด็กๆได้บ้าง
โอ้ยเดอะสตาร์เพียบเลยอะ คือหม่อมน้อยออกมาการันตีตัวเองเลยว่าเราไม่ได้เอาตามกระแสของดีศิลปินเดอะสตาร์เขาก็มา casting เหมือนคนทั่วไป
ใช่คือไม่ใช่ว่าโยนงานไปให้นะน้องอยากได้งานน้องก็ต้องมา cast เอง
ใช่หม่อมน้อยบอกนี่เองเลย
น้องใหม่อยากได้งานน้องใหม่ก็ต้องมา cast เองถึงได้เป็นนางเอกของภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่ใช่ว่าเล็งเอาไว้แล้วแหละว่าต้องเป็นดาราคนนี้ไม่ใช่เลย
ใช่ เฮ้ย คนอย่างหม่อมน้อยเขาไม่ใช่คนที่ว่าเฮ้ยจะเอาตามกระแสแบบว่านิยมของคนเนี่ยจะเลือกคนมาเล่นหนังกับเขาก็ไม่ใช่เพราะแกละเมียดละไมในแบบทุกรายละเอียดของหนังแกอยู่แล้ว
แต่พี่เชื่อไหมว่าภาพยนตร์เก่าๆแบบเนี้ยเรานึกว่าจะมีแต่รุ่นแบบรุ่นเราหรือคุณพ่อคุณแม่ที่อยากไปย้อนวัยไปแบบไปรำลึกความโรแมนติกของภาพยนตร์เรื่องนี้เด็กสมัยนี้เขาเห็นเขาก็แบบรอนะรอจะไปดูใช่อยากรู้ว่าทำไมถึงเป็นภาพยนตร์รักอมตะที่หลายๆคน
อ่ะอยากดู
รอคอยแล้วก็สามารถรีเมคได้แล้วรีเมคอีก
อืม ใช่อย่าง
ไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบ
อย่างรอบนี้ทำไมถึงถึงถึงอยากไปดูเพราะว่าหม่อมน้อยกำกับไงแล้วก็เอาดารารุ่นใหม่ๆที่ที่อ่าเป็นดาราที่อยู่ในยุคสมัยปัจจุบันยังเป็นวัยรุ่นมันอยู่เลยเนี่ยมามาแสดงในภาพยนตร์เรื่องนี้มันก็เลยทำให้แบบว่าเฮ้ย น่าดูอ่ะ
ใช่แล้วที่สำคัญก็จะไปดูเพราะว่านักร้องที่ร้องเพลงประกอบ
กันนภัทรแก้มเดอะสตาร์โดยเฉพาะเวลาที่แก้มร้องเพลงนี้เนี่ยน้ำตาแก้มไหลจริงๆนะ
ใช่แต่วันนี้เรามีเรามีเวอร์ชั่นที่เป็นน้องการร้อง
เพราะจริง น้องกันร้องใช่ไหม
มาให้ฟังท้ายรายการต้องรอติดตามนะคะอ่ะ
สุดยอดจริง
แต่ก่อนจะไปถึงเพลงเนี่ยเรามาดูตัวอย่างของภาพยนตร์ดีกว่าว่าความรักซึ้งๆจะซึ้งนิรันดร์ไหมกับแผลเก่าเนาะ
ใช่นะฮะไปดูกันครับผมว่าเชื่อว่าหลายคนคงอยากจะดูเหมือนผมฮะ
เอาแก้มไม้ข้าจูบซะดี
พี่ขวัญรีบไปเดี๋ยวนี้ก่อนที่พ่อข้ากับพี่เรินจะเอาดาบมาฟันหัวเอา
พี่ขวัญเขาแล้วมันเกี่ยวเรียนมีต่างหากเล่า <laughs> คนมาช่วยลงแขกเกี่ยวข้าวก็ยังมาไล่กับหมูกับหมา
คลอง ที่เรียมเคยเที่ยวเคยท่อง เมื่อเราสองต่างว่ายต่างว่องล่องไหลไม่เว้นเช้าสายบ่ายเย็น
ๆพี่รักเจ้า เหมือนใจจะขาด
ขวัญลงเล่น กับเรี
ข้าจะขอรัก ขอรอเจ้าแต่เพียงหญิงเดียว
พี่ขวัญ
ข้าขอเลือดข้าเส้นต่อหน้าศาลเจ้าพ่อไซ
เลิกรักกับนางเลียมซะเองจะคู่กับลูกบ้านไหนข้าไม่เคยเกี่ยวยกเว้นลูกบ้านไอ้เรื่อง
พ่อตัดสินใจยกเจ้าให้พ่อจ่อย
ฉันไม่ใช่สาวบริสุทธิ์อีกแล้ว
จะเรียกกับใคร
พี่เรื่อง
ขอไปด้วยไอ้สักขวัญ ไอ้ขวัญ
ฉันยอมรับผิดทุกอย่างขอลุงกำนันอย่าทุบตีเรียมมันเลย น้ำหน้าอย่าพวกมึง มันมารอบกัดชัดๆ
อีเลยมึงถอยไป เพื่อพรากนางเลียมจากไอ้ขวัญไอ้เรื่องมันเอานางเลียมไปขายจริงๆเหรอไม่เหรอ
อกพี่กลัดน้องพี่มองดังคลองแสนแสบ
ฉันขอสาบานว่าฉันจะไม่มีวันทอดทิ้งพี่ขวัญ
ใจ น้ำนก แอบ
ทิ้งทุ่งบางกะปิ
แสบแส
ทิ้งคลองแสนแสบ
น ทน
ไปจนกว่าเราจะตายจากกันจ้ะ
โอว่ากังหัน ทุกวันมันพัดสะบัดวนอยากจะรู้ที่คน จะหมุนกี่หน
แบกเข้าไป แบกไป
ต่อวัน
เอี่ยมเอ้ย พี่คอยเจ้ามาสามปีแล้ว
เราจะให้ฉันทำยังไงล่ะจ๊ะ ในขวัญ
จวบจนบัดนี้ไม่หันมีน้ำเจิงนองชื่อว่าแสนแสบคลอง เหมือนคนมองต้อง
เฮียเหลี่ยม
แสบแส
มึงโกหกกู
น
มาถึงภาพยนตร์ในสัปดาห์นี้ซึ่งเป็นภาพยนตร์เก่า
ใช่นะฮะมาอยู่เบรกที่สองกันแล้วกันเพราะว่าเบรกสุดท้ายเนี่ยเราจะมีคำถามรวมทั้งมิวสิกวิดีโอด้วย
ใช่ค่ะกับภาพยนตร์เรื่องนี้
อืม
Coach Carter ค่ะ
หรือว่าจอห์นคาร์เตอร์นั่นเองนะฮะ
ไม่เกี่ยว
ที่ไปดาวอังคารใช่ไหม
ไม่เกี่ยว อันนี้อยู่ อันนี้อยู่ที่อเมริกาค่ะ เป็นเรื่องราวอ่ะชื่อภาษาไทยนิดนึงได้ป่ะ
ทุ่มแรงใจจุดไฟฝันนะฮะ
จุดไฟฝันนะ เป็นเรื่องราว ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยถูกสร้างในปี สองพันห้า ซึ่งอ้างอิงมาจากเขาเรียกว่าชีวิตจริงของ
อืม เคนคาร์เตอร์
เคนคาร์เตอร์นั่นก็คือ
เป็นครูสอนมัธยมปะ
ใช่ เป็นโค้ชบาสนั่นเอง
อ่า โค้ชบาสด้วยเป็นครูด้วยใช่ไหม
ใช่ และภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ นักแสดงนำนั่นก็คือซ a มูเอล แจ็กสันเนี่ยได้รับรางวัล เออได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงออสการ์ในปี สองพันห้า จากภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วย
อืม ใช่นะครับแล้วพูดถึงดาราใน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 เรื่องนี้เนี่ยไม่ไม่ไม่รู้จัก <laughs> ผมไม่รู้จักรู้จักคนเดียวคือแชนนิงทาทัมที่ในบท
ณตอนนั้นน่ะไม่มีใครรู้จักเขา
คือเขาไม่ดังอ่ะ
เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกที่เขาแสดงเป็นตัวประกอบ
เป็นตัวประกอบ
เป็นนักเรียนหนึ่งในกลุ่มเด็กที่เล่นบาส
อืม ใช่นะครับซึ่งอย่างครูคาร์เตอร์เนี่ยนะฮะก็ไปรวบรวมเซียนบาสที่อยู่เซียนบาสข้างถนน
ใช่
ที่มีปัญหาทั้งยาเสพติดตีรันฟันแทงเอามาเป็นนักกีฬาบาสในสังกัดของเขาแล้วเล่นเก่งมาก
เป็นคืออเมริกาเขาจะมี เอ็น บี เอ ใช่ป่ะเขาจะแข่งเป็นรัฐเป็นโรงเรียนแต่ว่าอันนี้คือระดับเด็กมัธยมก่อนยังไม่ถึงระดับมหาลัยที่เป็น
อืม
เอ็นบี
ใช
เอ
่
ก็จะมีแข่งกันระดับรัฐคืออเมริกาเขาจะเป็นประเทศหนึ่งที่บ้ากีฬาแหละไม่ว่าจะเป็นอเมริกันฟุตบอลเอยบาสเกตบอลเอย
เยอะแยะ
หรืออะไรก็ตามเขาจะมีการจัดแข่งกันระหว่างรัฐต่อรัฐโรงเรียนต่อโรงเรียนเพื่อหาผู้ชนะต่างๆมากมายเรื่องนี้เหมือนกันแต่ว่าโค้ชคนนี้มีความพิเศษคือไม่ได้อยากให้เด็กชนะ
ใช่แล้ว เด็กเด็กไม่อยากให้เด็กชนะแต่ก็ฝึกฝนเด็กแต่ว่ามีครั้งหนึ่งที่ เขามีความคิดว่าถ้าเด็กพวกนี้เรียนได้เกรดไม่ดีก็ไม่ต้องไปแข่ง
ถูกต้องนี่คือความพิเศษของของคนที่จะเป็นโค้ชในภาพยนตร์เรื่องนี้ที่เขาเอามาเป็นจุดพลิกหรือเป็นจุดเปลี่ยนจุดหลักของภาพยนตร์คือไม่ใช่มุ่งเน้นการกีฬาให้เด็กได้ที่หนึ่งแต่มุ่งหวังว่าให้เด็กเนี่ยเรียนได้เพราะว่าอนาคตเด็กไม่ได้จบที่บาส
ใช่แล้ว
คุณจะต้องมีอาชีพการงานและที่สำคัญคือคุณต้องมีอนาคต
ถูกต้องแล้วนะฮะก็ต้องเจออุปสรรคต่างๆทั้งคนในชุมชนผู้ปกครองของเด็กเองนะฮะแล้วเด็กเหล่านี้ก็กากันอยู่แล้วไงเป็นเด็กข้างถนนที่เอามารวบรวมรวมกันคนที่มันสร้างปัญหาให้กับชุมชนแต่กลายเป็นเด็กที่อยู่ในการปกครองของครูคาร์เตอร์นี่แหละฮะหนังแนวนี้มันไม่ได้ออกมามันก็มีออกมาอยู่เรื่อยๆแต่ไม่เยอะไงเออเหมือนที่เปิ้ลบอกก็เลยว่าไปดูดีกว่าการที่ครูคนหนึ่งหรือโค้ชคนหนึ่งเนี่ยที่จะจุดประกายให้เด็กกลับมาเป็นคนดีตั้งใจเรียนหนังสือผลักดันจนกลายเป็นในพวกแชมป์บันในระดับของมัธยมอย่างเงี้ยนะฮะมัน
ฝึกกันยังไง
ใช่เอาเด็กพวกนี้มาทำได้ยังไง
ใช่ค่ะกับโค้ชคาร์เตอร์ค่ะ
ทุ่มแรงใจจุดไฟฝันครับ
On the streets of Richmond, they fought to get by.
Where you going? Don't shoot me, man.
Struggled to get out.
Doing good, bro.
And if they had anything left, they brought it to the court.
Your boys don't need practice, they need prison.
Good afternoon, young men.
Are you some preacher, man? Because God ain't gonna do you no good in this neighborhood.
Leave the gym.
I ain't scared of nobody, because I lay you out.
I don't think so.
Teachers ain't supposed to touch students.
I'm not a teacher. I'm the new basketball coach.
Now they have a choice.
In Richmond, you're eighty percent more likely to go to prison than college. This contract states that you will maintain a two point three grade point average, and you will wear ties on game day.
Between surviving alone.
This is basketball, man.
These boys are student athletes. Student comes first.
Come on, come on, come on, come on. And standing together.
If one man struggles, the entire team struggles. You have an incredible gift up here. Do you realize what an opportunity that is for you to get out of here? All you gotta do is have the dream.
Cause I just bought that big white crib right there. My wife Beyonce, barbecue with her G-strings on.
I said dream, not hallucinate. <laughs> Gentlemen, we have six players failing at least one class. We have failed each other.
You put a lock on the gym and forced them to meet you in the library.
Coach Carter has taken the lockout to the next level by canceling last night's game, making it their first loss of the season.
Coach thinks I can play college ball. I'm gonna do that and raise a baby.
What are you saying? You want out?
I see no changes.
Basketball's the only thing that these boys have got. Now, are we gonna let Carter come in here and take that away from them?
You're gonna get through this.
Paramount Pictures and M T V Films present.
What do I gotta do to play? Hmm?
Whatever you want me to do, I'll do it.
One player triumphs, we all triumph, right?
Woo! We're gonna finish what you started, sir.
Samuel L. Jackson, Rob Brown, Ashanti.
I came to coach basketball players and you became students. I came to teach boys and you became men.
This is our time.
Coach Carter.
It's time for us as a people to start making some change.